บันไดขนาดสม่ำเสมอมีน้ำหนัก ดับเบิลยู วางพาดกำแพงเกลี้ยงซึ่งไม่คิดแรงเสียดทาน ถ้าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตระหว่างพื้นล่างกับบันไดเท่ากับมิว จงหามุมเซตาน้อยสุดที่สุดที่ทำให้บันไดวางอยู่นิ่งได้ เห็นไหมครับให้มุมเซตาถ้าตรงนี้เป็นมุมเซตา เรารู้เลยครับว่ามุมนี้ก็ต้องเป็นมุมอะไรด้วย เซตานะครับมันเป็นมุมแย้งนะฮะ บางคนอาจจะนึกออกว่าตรงไหนเป็นมุมเซตานะครับก็คือแม่นหลักการทางคณิตศาสตร์ใช่ไหมครับ แต่การที่เรามองให้มันออกง่ายๆอย่างเงี้ยจะทำให้เราคิดเลขได้เร็วด้วยนะครับโอเคนะ ก็คือ พยายามวาดให้มัน ดูง่ายนะครับ โอเค คราวนี้เรามาตั้งแกนอีกแกนหนึ่งเราก็เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าตรงมุมนี้ก็มุมอะไรด้วยนะ มันก็เป็นมุมเซตาด้วย นะครับมุมเซตาด้วย เห็นนะฮะ คราวนี้ครับเราก็มาแตก นะฮะ แรง ซะเลยนะฮะไหนๆก็พูดมาแล้วนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับก็กลายเป็น n sin เซตานะครับ ส่วนนี้เป็น w cos เซตานะครับโอเคนะ จุด O ครับเป็นจุดหมุนนะ เพราะเขาบอกว่าไงครับ สามารถวางอยู่นิ่งได้นะครับเพราะนั้นเวลามันจะหมุนนะครับก็คือ O เนี่ยจุดหมุน หมุนก็คือว่ามันจะพาดลงมาหรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้ อยู่ในสภาวะสมดุลนะครับนะฮะ โอเค เพราะว่าสมดุลในนี้ก็สมดุลนะครับแบบสมบูรณ์นะครับก็คือสมบูรณ์นะสมสมดุล ทั้งการเลื่อนตำแหน่งนะครับแล้วก็สมดุลของโมเมนต์ด้วยนะครับเรามาดูสมดุลของการเลื่อนตำแหน่งก่อนแล้วกันนะครับ แล้วบอกว่าแรงครับ ขึ้นครับ เท่ากับ แรงลงครับ แรงขึ้นเป็นยังไงครับก็คือ เอ็น สอง ครับ แรงลงก็คือ W เห็นไหมครับลงมาด้านล่างก็คือ W นะฮะ ต่อมาครับ แรงซ้ายเท่ากับแรงขวาครับ แรงไปด้านซ้ายนะ เท่ากับ แรงนะครับ ไปด้านขวา แรงไปด้านซ้ายสังเกตนะครับก็คือ เอฟ สอง นะ ก็คือแรงเสียดทานนั่นเองนะครับ เท่ากับแรงไปด้านขวาคือ เอ็น หนึ่ง นะครับ โอเคนะ คราวนี้แรงเสียดทานครับมันก็จะแจกแจงออกไปได้ว่าเป็นสัมประสิทธิ์ของความเสียดทาน คูณกับนะครับ แรงตั้งฉากซึ่งแรงตั้งฉากตรงนี้ก็คือ นะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นแรงเสียดทานของเจ้าตัว ไม้ด้านล่างนะครับส่วนไม้ด้านบนสังเกตไหมไม่มีแรงเสียดทานนะ ไม้ด้านล่างครับเพราะนั้นต้องเป็น n อะไรครับที่เป็นแรงตั้งฉากมันก็คือต้องเป็น n อะไรด้วยเป็น เอ็น สอง ซึ่ง เอ็น สอง ครับ มีค่าเท่ากับ W นะครับในสมการที่หนึ่งนะ เราสรุปได้ว่า เอ็น หนึ่ง ครับ จะมีค่าเท่ากับ mu W ครับให้เป็นสมการที่สองติดเอาไว้นะครับ นี่คือเราคิดสมดุลต่อการเลื่อนตำแหน่งไปแล้วนะ คราวนี้มา take โมเมนต์กันบ้างนะครับเป็นสมดุลต่อการเลื่อนที่นะครับ เออโทษทีนะครับเป็นสมดุลต่อ การหมุนนะครับ เพราะฉะนั้นโมเมนต์ทวนครับเท่ากับอะไรครับโมเมนต์ตาม โอเคไหม คราวนี้ครับ โมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกา นะครับ ตรงไหนเป็นทวนเข็มนาฬิกานะ ก็คือตรงนี้นะครับเป็นทวนเข็มนะ ส่วนตัวนี้ พยายามที่จะหมุนแบบนี้ครับก็คือเป็นตามเข็มนาฬิกานะครับ มาแทนค่าเข้ามานะครับ มาดูตรงที่ว่านะครับ ตรงไหนเป็นโมเมนต์ทวนบ้างนะครับ โมเมนต์ทวนเข็มก็คือ W ครับ cos theta ระยะทางจากแนวแรงถึงจุดหมุนก็คือครึ่งหนึ่งของ L ใช่ไหมครับก็คือ L ส่วนสองนะ คราวนี้โมเมนต์ตามครับก็คือ เอ็น หนึ่ง ครับ sin เซตา และระยะทางจากแนวแดงถึงจุดหมุนเห็นไหมครับ นะ คุณจะ mark ให้ดูดีกว่านะก็คือนี่จากแนวแดงถึงจุดหมุน ก็คือเป็น L นั่นเองนะครับ คราวนี้ก็ตัดตัดกันไปเลยนะครับตัด ตัด นะฮะ เราเปลี่ยนนะครับ เราเปลี่ยน เอ็น หนึ่ง ให้กลายเป็น mu W เพราะอะไรครับเห็นไหมฮะจากสมการที่สองนะครับเนี่ยจากสมการที่สองเนี้ย เอ็น หนึ่ง ก็เปลี่ยนเป็น mu W นะครับ mu W โอเคนะเพราะนั้น W ก็ตัดกับ W นะครับ แล้วก็ย้ายข้างสมการนะครับตรงด้านนี้เป็น หนึ่งส่วนสอง มิว เท่ากับ sin เซตาส่วนด้วย cos เซตานะครับ หรือว่ามันจะเท่ากับ tan เซตานั่นเองนะครับ โอเคนะ sin ส่วน cos ได้ tan นะครับเพราะนั้น มุมเซตาครับสรุปว่าได้เท่ากับนะครับ arc tan นะค่า arc tan ของ หนึ่งส่วนด้วยสองมิว โอเคตอบแล้วนะครับ ก็ตรงกับตัวเลือกข้อ หนึ่งครับ อ๋อ โทษทีนะครับ ตอบแล้วนะครับก็ตรงกับตัวเลือกข้อ สองครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ